อืม
มีคนบอกว่าจริงๆมีคนบอกเยอะ <laughs> แต่เราเลือกจะดูนี้
ชื่ออะไรนะ
ล็อกล็อก
ล็อกล็อก EP 59แล้ว
แล้ววันนี้เรามีไอ้พวก
อ๋อ
สองคนมาอยู่
เหมือนเราเคยดูอยู่นะ
แล้วเคยตกหลุมรักน้องเพชรซี่ป่ะ
อีดอกเขาหนึ่งแย่งกัน take ค่ะอีดอกคนนี้กูจะ take คนนี้กูจะ take ค่ะตอนรับเฟรชชี่ของเรานะคะ น้องหยิ่นและน้องวอค่ะ
อุ้ยหยิ่นผม
การที่จะเข้า
คิดถึงจัง
เราเริ่มแรกมันต้องมีรับน้องใช่ไหมรับน้องมันก็ต้องมีแนะนำตัว
ไม่อะไรมีอย่างนี้ไหม
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อวอชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
น่ารักเนาะพี่วออะ
แจวมันจะฉันติดมันนี่เลย
อันนี้คือไฮไลท์ป่ะวะ
นี่คือภาพจากเฮ้ยอะไรตกใจอ่ะ
เออ
เอาแขนมา
ไฮไลท์แหละ
เขาจะจัดแถวไง
ล็อกล็อก เฮ้ยวันนี้คึกจังอ่ะ
มีผู้ชาย
เฮ้ยหรอวันนี้พี่ senior ของเราคึกมาก ใช่เก่าคณะฉันน่ะเรียกพี่ที่จบไปแล้วว่าพี่เก่าของเธอเรียกว่าอะไร
พี่อาวุโส
แล้วอย่างนี้ตอนที่มึงเข้าไปปีหนึ่งเขาไม่เรียกมึงพี่อาวุโสเลยเหรอ
เพราะอะไร
หน้าแก่มาก
รับบทอะไรตอนที่เป็น
พี่สัน
สัญญกรรมสัญญกรรม
โอ้โหมึงค่ะฉันเป็นพี่สัน
ก็เวลา
ปีสองเขาจะเป็นพี่สันแล้วส่วนใหญ่เขาจะมีตัวแทนแบบรุ่นละสองคนที่เป็นแบบนำสันทนาการอะไรอย่างนี้
แล้วเคยตกหลุมรักน้องเพชรซี่ป่ะ
เยอะแยะ
โถ่เอ้ย กับรุ่นพี่อ่ะ
ค่ะอีดอกคนนี้กูจะ take คนนี้กูจะ take ค่ะเฮ้ยไอ้พวกเฟชชี่มัน
สรุปว่าคือไม่ได้ take
ไงวะ เฮ้ยแอบแบบว่าพูดถึงแล้วแอบแบบชูดมาทางเราอ่ะเนาะแล้ววันนี้เรามีไอ้พวกเฟชชี่สองคนมาอยู่มหาลัยล็อกล็อก
สองคนนี้เขาเป็นคนรักกันนะ
ก็ต้องถามปะ
แล้วมันจะไม่ได้เดินเข้ามาเลย มันเป็นดาราจริงปะเนี่ย
เราเรียกก่อน
ตัวเดี๋ยวพบกับแขกรับเชิญเขาก็รู้กันเดิน
เดี๋ยวพบกับแขกรับเชิญของเราเลยค่ะ นี่ไงมาเลย
น่ารักจังเลย
อืม
คนนั้นเขาไม่เป็นดารา
เขาเป็นนักบาสเกตบอล
เฮ้ยไมเคิลจอแดง
โหก้าว
โอ้โห
ตอนรับเฟชชี่ของเรานะคะ น้องหยิ่นและน้องวอ
เสื้อมันหนักนะ
น้องหยิ่นและน้องวอ
ลูกบาสมันหนักประมาณ10โล
มหาลัยของเราเริ่มแรกมันต้องมีรับน้องใช่ไหมรับน้องมันก็ต้องมีแนะนำตัว
ตอนนั้นหยิ่นก้าวใหญ่เหรอ ตอนนั้น
เลยเร็ว
มันต้องมีรุ่นพี่สันทนาการ
หยิ่นไม่เห็นคลิปนี้หรอก
จัดแถวเหรอบ้า อันนั้นก็ต้องเตรียมวากป้า
ได้ครับอะไรเงี้ย
ไม่คณะเราไม่มีวาก
รุ่นพี่เต้นให้ดูก่อน
ไปพีเต้นให้ดูน้อง
อ่ะกูอย่างนี้รอแล้ว
หนึ่งสองสามน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
น้องชื่อพีชน้องชื่อพีชชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
น่ารักจัง
มาเลยน้องชื่ออะไร
อืม ทำเป็นกลัว
ไม่น่าทำท่าอย่างนี้
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
น้องชื่อวอ น้องชื่อวอชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ได้อยู่ท่านั้นด้วยนะ
จิ๋วอะ
น้องหยิ่นบ้าง
มันไม่ม่วน
น้องยิน
น้องชื่ออะไร
โอ้ย
เอ้ ย
ไอ้บ้า
พี่จะโตมาเป็นบุคลากรที่ดีได้ไง
เบื่อความหล่อ
แต่แถว
ชอบพี่วอ ถ่ายในโรงบาสอะร้อนนะเว้ย
สนุกดีนะทำอะไรให้ดู
ร้อน
เขาเรียกอะไรโรงสนามบาส
อีกทำอะไรในมหาลัยให้ดูอีก
ลงบาท <laughs> เราเรียกลง ลงวอลเล่
ฉันเป็นดาวค่ะ
ปกติเรามึงเต้นอะไรเขาดู
ปกติอ้าวแจวเรือแจวไหนเขาจะแจวอะไรอย่างงี้แต่ว่าของฉันจะเป็นแบบสาวใต้ยุคใหม่อยู่ฝั่งอันดามันแจวมันแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปเจอผีแจวเรือแล้วไปเจอผีขอเชิญเจนนี่ลุกขึ้นมาแจวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวนี่
พี่วอน่ารักจัง
เล่นเสริมเล่นเสริม
คือท่าแจวเฮ้ยอะไรตกใจอ่ะ
ไม่ผมนึกว่าเอาแขนมาผม
เอา
เขาจะจัดแถวไงยื่นแขนมาผม
เฮ้ยเหนื่อย
ได้เดี๋ยวกูให้มึงจับแถวทั้งวันแน่แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไป หาหมอแจวเรือจะไปหาหมอขอเชิญพี่วอลุกขึ้นมาแจว
แล้วผมก็
แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไป
เหงื่อ
แจวเรือจะไปซื้อโล่
เต็มเลยอ่ะ
แจวเรือจะไปซื้อโลกขอเชิญพี่โก้ลุกขึ้นมาแจว
มาเร็ว
นี่
น่ารัก
แจวเรือจะไปซื้อโลกขอเชิญพี่โก้ลุกขึ้นมาแจว
เอ้ย
อันนี้คือหน้าแจวอะ
แซวยังไงวะ
แจวเรือจะไปเมืองชนแจวเรือจะไปเมืองชนขอเชิญพี่ฝนลุกขึ้นมาแจวเอาดิเอาดิ
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นไรไปแก่แล้วหรอ ถ้าเกิดเพื่อนผมไม่เต้นผมขอทำโทษทุกคน
เธอยังไง
ก็ต้องแบบทำโทษทุกคนไง
อ๋อแล้วพวกกูด้วยเหรอ
ทำโทษร่วมกัน
ไอ้คนทำผิดไม่โดนทำโทษแต่ว่าล็อกโดนทำโทษ
ใช่ ทำโทษผมเลยครับ
แขนพี่วอก็
กอดคอแล้วย่อลงไป
อะไรวะ
ไม่เดือดว่ะเดือดว่ะ ไม่เดือดว่ะไอ้โคตรเดือดเลยว่ะ โคตรเดือดเลยโคตรเดือดวัยรุ่นคึกคะนอง
น่ารักเนาะแบบ
จ้างร้อยเล่นล้าน
เออ อือหือ หยิ่นเล่นบาสแล้วนะเท่เท่
ไอ้ล็อกๆของเราอ่ะมีผลิตภัณฑ์
เออวิศวะ
เสียงแบบ
ที่น้องๆเฟชชี่เข้ามาแล้วจะต้องซื้อเอาไปใช้เพราะว่ามันดีมาก
เล่นบาส
นั่นก็คือ
ลาเนจนะคะมีผลิตภัณฑ์ลาเนจของคณะคนรักของเราซึ่งไม่ว่าจะแจวเรือกี่ครั้งสภาพอากาศจะเป็นยังไงผ่านกิจกรรมรับน้องมาแค่ไหนเราก็ยังมีลาเนจที่ช่วยบำรุงผิวของเราให้ชุ่มชื่นอิ่มน้ำสุขภาพดี
มึงต้องเทสว่าเขารู้คุณสมบัติหรือเปล่ามึงยื่นไปเขาตอบได้เลย
หรอ1 2 3
Laneige Water Bank Blue Hyaluronic Cream นะครับ ตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นแบบยาวนานมากๆก็สำหรับ
ตาลอยปะ
มีการ์ดแหละ
ต่อได้นะครับผมที่สำคัญเลยมันมี
เฮ้ยแต่เขาอาจจะจำได้นะ
2 สูตรสำหรับคนที่หน้าแห้งหน้ามันเลือกได้ด้วยนะครับผมนี่ก็มี
เพราะเขาหลายอันแล้ว
2 สูตรนี้นะฮะ
น่ารักเนาะกระปุก
เออแพ็กเกจจิ้งี้
เห ย
พี่วอยืนอ่าน
พูดครบกว่าปาฐกถาของคณบดีอ่ะเหลืออีกหนึ่งอย่างอ่ะ
เจอฉันรู้
ว่าฉันแทนเขาไม่ได้ เฮ้ยกูต้องมาเล่นอะไรกับมึงแบบนี้ด้วย
ลาเนจ Water Bank Blue Hyaluronic Serum นะครับ เป็นเซรั่มบำรุงผิวล่าสุดใหม่จากลาเนจเลยนะครับ
ค่ะ
ใหม่ตรงที่มี Blue Hya ที่โมเลกุลเล็กกว่าไฮยาปกติ 2,000 เท่าเลยนะครับ ที่สำคัญเพิ่มความชุ่มชื้นถึง 6 เท่าไปเลยทีเดียวจ้า
ไม่ว่าคณะไหนๆนะคะถ้าสนใจอยากจะซื้อนะคะก็ไปซื้อได้เลยนะคะที่เคาน์เตอร์ลาเนจเคาน์เตอร์แบรนด์ทั่วประเทศนะคะหรือว่าช่องทางออนไลน์ official ของลาเนจไทยแลนด์นั่นเองเดี๋ยวเรามี challenge ให้น้องๆเฟชชี่2คนน้องหยิ่นและน้องวอทำกันนะ 3 คนเลยเหรอ
มึงด้วย 3 คนเล่น เล่นกันไปเลย
เราชอบความที่เขาแบบกลมเกลียวอะในคอนเสิร์ตเจนนี่ก็มาอะไรเงี้ย
อืม
เร็วมาเร็ว
เจนนี่บอกได้บัตรฟรี
กูรู้แล้วเรียกกูเต้นขาละ มึงอย่าทำอย่างนี้
ในบอลโยนไปทางกูไง กูไม่ยังบอลก็ได้เหยียบลูกโป่งก็ได้
กูกลัวขาตัวเอง
ส่งมาแล้ว
มีอะไรที่พี่วอทำไม่ได้บ้างวะ
เฮ้ยกลัว เออช่วยฉัน
อ๋อ
เฮ้ยลงแล้วเหรอ ต่อให้ฉันนะ
กูเล่นบาสอย่างเดียวเลยกูไม่เกี่ยวลูก
ว่าโยนมาทางนี้นะโยนมาทางนี้
หยิ่นแต่งตัวงี้ดีเนาะ
แบบไหนก็ดีแหละ
มาดิกู3 แต้มเลยนะ
ถ้าบอลมาแทน อืม
เดี๋ยว
เฮ้
โอ้ย
ย
มันเหนื่อยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปลงโทษรุ่นพี่ครับนั่นก็คือผู้แพ้
สงสาร
แต่ฉันยังมีลูกโป่งเหลืออยู่กับตัวนะ
เฮ้ยยังลูกโป่งยังไม่แตก มันต้องแตกก่อน
วายลูกโป่งมึงแตกเหรอ
เออลูกโป่งแตกเหรอวะแพ้ดิ
อ่ะ
เอา
เอ้าแพ้ดิอย่างเงี้ย
แพ้อะไรวะก็เขาชนะออกไปแล้ว
ผู้แพ้เลย
กูไม่มีลูกโป่งอะ
พี่ยินน่ะชุดลงหนึ่งแล้วก็มีลูกโป่งอยู่กับตัว
อ๋อคือกูให้มึงกูแพ้เลย
ตอนนี้มันวัดกันที่ลูกโป่ง
อ๋อ
<laughs>
ยืนเลยค่ะน้องวอน้องวอแพ้
แล้วฉันเรียกร้องความยุติธรรม
น้องวอใส่แว่นเร็ว
เอาอะไรวะ
เป็นแว่นที่ เหี้ยอะไรเนี่ย
เกมบาสแฟชั่นมันอะ
ไม่กูแพ้ได้ไง
น่ารักอ่ะดีแล้ว
แต่ดีแล้วแหละที่แพ้
เออ
อุ๊ย
โอเค
อันนี้คือผมได้รุ่นแล้วเหรอ
ได้
ได้รุ่นแล้วใช่ไหม
เพราะเธอแต่งตัวเสร็จแล้วว่าเธอต้องใส่ชุดนี้ลงไปเดินให้คณะอื่นๆอ่ะเขาเห็นด้วยข้างล่างป่ะ
นั่นนะ มีจริต โฆษณา ความไม่ใช่ YouTube Premium สวยเนาะ ขนาดติดเละเทะอะ
โอเคเมื่อกี้เรารับน้องไปแล้วนะคะเราก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในช่วงของปฐมนิเทศ
น้องปีหนึ่งแต่งตัวแรงมาก
ไม่ได้รุ่นแล้ว
คณะอื่นก็จะได้เกียร์อะไรอย่างเงี้ยคณะคนรักเราจะได้ที่คาดผม
แต่เดี๋ยวผมจะซิ่วแล้วครับเดี๋ยวโทรบอกพ่อเรียนเอกชน
เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตในมหาลัยของทั้งสองคนดีกว่าไม่ถามเจาะจงว่าใครแต่ขอโจหัวยกมือแล้วตอบได้เลยใครเคยมีรุ่นพี่กระเทยมาจีบไม่เอาตอดีกว่าไม่เอาแบบ
หนึ่งสองสาม
ผมไม่มีมีแต่ตอนเนี่ยแต่ว่าไม่มีจีบจริงจัง
พี่วอเคยมีรุ่นพี่กระเทยมาจีบแบบจริงจังเลยเหรอ
ไม่คือตอนนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรฮะเขาก็แบบทักมาเอาขนมมาให้เอาอะไรมาให้อะไรเงี้ย
ฉันยิ้มทำไม
เราก็กิน
หรือหมายถึงรุ่นพี่อะ ลักษณะเป็นแบบไหนแต่งหญิงหรือเป็นแบบฉันเป็นแบบพี่โก้
เขาเป็นเดือนกันนะ
โอ
โอ้้
ยซี
ย
เขาสารภาพกับเราตรงๆว่า
รีส์
ใช่แบบว่าชอบอะไรอย่างนี้เลยแล้วผมก็
อุ้ย
อ๋อ
เลยบอกว่า ผมไม่ได้คิดอะไร
ไม่ใช่กระเทยดิอย่างเงี้ย
อ๋ออะไร อ่าใช่ไม่ใช่กันเลย
เป็นเดือนคณะอ่ะ
LGBTQ+
เออ
ทำไมเขินวะ
แสดงว่าพี่วอก็คือสวย
ของพี่หยิ่นไม่
สวย
สวยมาตั้งนานแล้ว
เคยมีกระเทยหรือว่ามีแบบคนเพศเดียวกันมาจีบเลย
ไม่มี
ประสบการณ์ต่อมาคือ ในมหาลัยมันก็ต้องมีแบบเหตุการณ์แอบรักเราเคยแอบรักใครที่ไม่ใช่เพื่อนไหมรุ่นพี่รุ่นน้องอาจารย์เจ้าหน้าที่มหาลัย
อาจารย์เลยเหรอ
แต่ว่า
<laughs>
เขามีผัวแล้วเขามีผัวแล้ว
เคยมีแม้ที่ไม่ใช่เพื่อนอ่ะ
มีตอนเฟชชี่เหมือนจะเป็นเพื่อนแต่ไม่ใช่เพื่อนในคณะแต่เรารับน้องกลุ่มเดียวกัน
อืม จริงก็
โอ้ย
ยังไงอะไรแบบประทับใจอะไรยังไง
เคยดูแล้วนะแต่แบบมาดูอีกทีก็แบบ
ก็แบบน่ารักดี
ดูสีหน้าหยิ่นสิ
แล้วหลังจากนั้นได้มีเกิดอะไรขึ้นไหม
ไม่มีเลย
แบบไม่มีเลยเหรอไม่ได้มีการสืบไม่ได้มีการอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มีสืบแล้วเขามีแฟนแล้วก็จบแค่นั้นื
อ ม
โถคนนั้นจะรู้ไหมนะ
ไม่เราเป็นอย่างนี้แหละว่า
เออ
เวลาเราชอบใคร
เธอพลาดของดีอ่ะ
ต้องรอนะ
ดีแล้วไม่งั้นเขาจะไม่ได้คู่กับหยิ่น
แสดงว่าที่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยจีบใครเลยเหรอ
น่าจะใช่เหมือนแบบถ้าเกิดเราไปแล้วเขาไม่ชอบเราแล้วก็เป็นการยัดเยียดแบบมันจะดูรำคาญหรือเปล่า
อุ้ย
อุ้ยจริงเหรอเรียนกี่ปีนะ3,500
อะไรอย่างนี้
ปี
ผมเรียน5 ปี
เราไม่เคยจีบใครก่อนเลย
ไม่เคยมันจะมีแต่แบบว่าเชิงว่าเราชอบคนเนี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้มีโอกาสมาเจอกันไม่ได้คุยกันก็
แอบ
อุ้ย
ไม่ยุ่งเลย
ชอบ
แล้วมึงจะทำยังไงให้เขารู้ว่ามึงชอบเขาวะมึงมองทำแบบพัฒนารุ่นพัฒนารุ่น
ก็มันก็จะ ต้องแบบ
ยุคไหนอะ
อุ้ยภาชนะร่วง
เรียนต่างคณะใช่ไหมมันก็จะมีวิชาที่เรียนด้วยกันแล้วถ้าเกิดเขามากดไลค์อะไรแล้วเราโพสเพลงแล้วเขามา คอมเมนต์อะไรเงี้ยแสดงว่าเขาก็แบบมีโอกาสก็
โอ้
น่าจะจีบ
ทำเชิงลับ
ถ้าเกิดไม่มีปฏิกิริยานั้นนะผมไม่เข้าไปเลย
เราว่าเขาเป็นคน save ตัวเอง
เอาต่อไปมึงลงอะไรกูจะไลค์กูจะคอมเมนต์ทุกวันเลยนะเผื่อโอเคพี่หยิ่นเคยไหมแอบชอบใครที่ไม่ใช่เพื่อนในคณะ
อืม
มี ไม่ใช่มันก็หลากหลายอ่ะมันพูดแล้วมันดูเจ้าชู้
แกเจ้าชู้
ไม่ก็แบบ
หยิ่นมันเจ้าชู้
ข้ามพี่น้องอะไรไปครูเลยเหรอ
เข้าคลาส
แสดงว่าน่าจะเคยชอบมาแล้วหลายประเภท
บางทีใครหน้าตาดีผมก็รู้สึกว่าไอ้ที่
เคยแอบชอบรุ่นน้องไหม
ผมไม่อยากเรียกว่าแอบชอบเราเป็น feel แบบตั้งต้นเลยเป็นคนยุ่งแล้วไม่ได้อยากเป็นแฟน
อุ้ย
รู้แบบว่าถ้าเกิดจะไปยุ่ง
เดี๋ยวไปตื้อให้
ติดหรือเปล่าพอรู้สึกว่าติดแล้วผมก็ออก
โอ้ย
ไอ้เหี้ยหัวใจกูมีอยู่ดวงเดียวมึงมาทำแบบนี้
ขอบคุณเจนนี่
มันนานมาแล้วมันนานมาแล้วตอนนี้ไม่เป็น
เฮ้ยแต่ว่านิดนึงนะถ้าเป็นงั้นน่ะก็ เป็นหญิงไง
อ่า
ก็ยอมเป็นหนึ่งคน เหรอวะ
ก็หยิ่นมันเป็นเดือนคณะนี่ใช่ไหม
อืม
คือหยิ่นมันหล่ออ่ะเออเข้าใจแหละ
ก็คงยอมเป็นหนึ่งคนในนั้นมั้ง
แต่เราไม่เคยทำแบบนี้นะ
ไม่รู้ว่ะ
ก็แบดเหมือนกันนะ
เรา ไม่ได้มีสภาพที่จะมีคน
อันนี้ลองว่า
แต่เรา
มาแบบนั้น
เคยต่อย
หล่อ
หรอก
ตีกระเทยไหม
มันเหมือนกันปะวะคือมันมีคนเข้ามาคุยกับเราใช่ไหมพอเราคือกูอะเป็นคนโอเพน
อืม
เออเวลาแบบอะไรอย่างเงี้ยตอนช่วงที่มีแฟนนะก็คือเปิด ใครเข้ามาคุยก็คือคุยแต่บอกเขาว่าเราคุยหลายคนนะ
อ่า
เหมือนกันปะ
เหมือนกันเหมือนกัน
หมายถึงเหมือนยินเหรอจริงเหรอ
เหมือนยิน ปกติเฮ้ยเราก็เป็นคือถ้าเราไม่ได้อยากจะมีแฟนหรืออะไรอ่ะเราก็บอกว่าเราคุยหลายคน
เออเราบอกว่าเราคุยหลายคนนะ
ใช่ สวยมากเลยดิ
เหมือนสวย ไม่ได้สวย
ก็บอกตรงๆว่าคุยได้
เออคุยได้แต่เราคุยหลายคนถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไม่โอเคอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องคุย
ใช่ อืม
<laughs> ยิงเนาะ
เราว่ามันไม่ถึงกับไม่ดีหรือเลวอ่ะเพราะเราบอกแล้วไง
เออก็เราบอกตรงๆอ่ะ
แต่ถ้าไม่บอกอ่ะ แต่ถ้าไม่บอกอ่ะ
อืม
ก็สงสารคนอื่น
เพราะบางคนคือเขาเวลาเขาจะคุยกับใครอ่ะเขาจะคุยกับแค่คนเดียว
ทีละคน
เออเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีคนแบบนั้น
อ๋ออุ้ยท้องร้อง <laughs> แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสของตัวเราเองด้วย
อืม
ก็ เรายังมีเพื่อนหลายคนได้เลย
แต่เราก็มีคนคุยหลายคนเหรอ คือมันยังไม่ได้คบไงมันคือการที่แบบว่าเหมือนกับแลกเปลี่ยน
ใช่ ถูก
บางอย่างนิสัยหรืออะไรเงี้ย
เหมือนหางานแหละ
เออเหมือนหางานน่ะ
ก็หาหลายๆที่แล้วก็เลือกสักที่ที่เราอยากทำ
เออจบ
ใช่
แค่นั้น
อาจารย์เหรอ
หรือรุ่นพี่รุ่นน้อง
ถ้ามหาลัยก็ไม่ได้มี
แต่เคยต่อยกับอาจารย์
ไม่ใช่ ไม่เชิงต่อยแค่ทะเลาะกันคือตอนนั้นสอบ thesis อะไรเงี้ยผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังอาจารย์ที่ปรึกษาบอกให้ทำอะไรก็ไม่ทำอะไรเงี้ยก็ไปทำแบบแนวที่ตัวเองอยากทำสอบจบหมดละเหลือวิทย์ไอ้รูปเล่มอ่ะซึ่งรูปเล่มมันไม่ได้มีคะแนนมีแค่ผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ยเราก็ทำไปเอา
อืม
reference เพื่อนมาแก้ซึ่งเราไม่ค่อยให้อาจารย์ไปตรวจเราก็ส่งไปของเพื่อนตอนนั้นผมไปเที่ยวแล้วสบายแล้วกูจบแล้วมีเพื่อนเล่าให้ฟังว่าอาจารย์เดินเข้าไปในห้องที่กำลังจะเอารูปเล่มอ่ะเข้าไปในหอสมุด เอาเล่มเด็กคนนี้ออกมายังไม่ให้ผ่านโทรมาบอกว่าเล่มต้องมาแก้ใหม่นะเพราะคุณไม่ให้ผมเช็คอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยเถียงอาจารย์ว่าอาจารย์เอามาตรฐานอะไรมาวัดเล่มผมก็เถียงกันแล้วก็มีการบล็อกเบอร์อะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าผม
อืม อุ้ย
ถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้แหละ คุณต้องกลับมาแก้เล่มภายในอาทิตย์นี้ผมก็เลยกลับไปก็ตรวจตรวจเสร็จแล้วผมก็อ่ะผมมีงานต่ออาทิตย์หน้านะถ้างั้นผมขอมาส่งพรุ่งนี้ใหม่อีกได้ไหมผมว่าไม่ผมไม่ได้ว่างอะไรเงี้ยอาจารย์ก็แบบพูดเชิงน้อยใจว่าก็คุณไม่มาตรวจอะไรกับผมเลยไม่งั้นคุณจะมี advisor ไว้ทำไมเสร็จแล้วผมก็เลยถ้างั้นเอาให้จบวันนี้ได้ไหมอาจารย์เดี๋ยวผมไปแก้ใหม่แล้วอาจารย์ก็บอกว่าคุณรบกวนเวลานอกราชการมากแค่ไหนแล้วอะไร
อืม
เถียงกันอย่างเงี้ยเลยเถียงสาขาอะไร
เออ
ก็เดือดขึ้นเสียงอ่ะขึ้นเลยแต่ตอนนั้นเราก็ดื้อจริงอ่ะไม่ยอมไปตรวจ มันก็ผิดแหละเราก็ อินดี้ไปหน่อยเราไม่อยากไปตรวจเพราะว่าไม่อยากให้โดนไปแก้ในแบบที่เราไม่ชอบ
อื
มีเคยมีปัญหากับใครไหมไม่ต้องถึงขั้นแบบครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
มเหมือนเราเนาะไม่อยากคุยอ่ะ ไม่อยากแก้
มี
ไม่น่าพลาดหรอกมึงนะ
แล้วแต่ ไม่ถึงต่อยเกือบแต่ว่าโดนห้ามแบบห้ามจริงๆอะล็อกคอล็อกแขนล็อกขา
อุ๊ยฉันชอบอ่ะขอโทษนะกูเป็นอะไรไม่รู้กูชอบดูคลิปผู้ชายต่อยกัน
คือเกริ่นไปอย่างนี้อะอย่างนิสัยผมอะผมเป็นคนที่
เหมือนเราก็ชอบดูผู้หญิงตบกันนะเมื่อก่อน
อาจจะดูหยิ่งแล้วก็ไปเงี้ยผมอะไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วแล้วก็จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครแล้วคือการเข้าไปมหาลัยปีหนึ่งเลยมันจะมีคนประเภทหนึ่งที่ออกไปทางเชิงอวดดีขี้โม้นู่นนี่
จริงเหรอ
อื
นั่นหรือมันเหมือนเป็นคนสาธารณะที่
ม
อืม
แบบว่าไปได้กับทุกกลุ่มอะไรเงี้ยผมก็พอจะได้ยินวีรกรรมมาแต่ผมไม่อยากตัดสินคนคนหนึ่งจากคำพูดคนอื่นผมก็จะมองมันว่าเออมันก็คงเป็นคนแบบนี้แหละไปเรื่อยๆจนถึงเวลามหาลัยมันจะมีการแบบคัดดนตรีเพื่อจะไปทำเขาเรียกอะไรสบูเกมอ่ะก็จะมีแต่ละคณะที่แบบ
สบู่เกม
อ่า
ว่าจะมีเชียร์
อืมอืม
ใช่
ลีดเดอร์จะมี
อืม
stand ฝ่ายดนตรีมีฝ่ายแบบสวัสดิการทำพ็อปหรืออะไรเงี้ยตอนแรกกะไปอยู่ฝ่ายพ็อปเลยแล้วเราก็จะกินแรงชาวบ้านแต่บังเอิญว่าเพื่อนอ่ะในกลุ่มมันมีคนอยากไปคัดดนตรีอ่ะเฟรชชี่อ่ะผมเพิ่งมาเจอพี่ครั้งแรกพี่ร้องเพลงเป็นอ่ะผมก็อยากไป
น่าจะคล้ายเรานะยินอ่ะ
เราก็ไปคัดดนตรี
ฟังร้องเพลงในจังหวะที่คัดอ่ะไอ้นั่นไอ้บุคคลนิรนามนั้นอ่ะไปคัดเครื่องดนตรีหนึ่งคัดเบสแต่มันไม่ติดแล้วในการทำวงอ่ะมันมีคนไปคัดกองชุด2คนแล้วรุ่นพี่ไม่เอาเลยแล้วเหมือนเพื่อนผมก็บอกว่าเฮ้ยมึงตีเป็นไม่ใช่เหรอมึงแบบลองไปคัดดิแล้วไอ้ตัวนั้นอะด้วยความที่เป็นคนพูดเก่งอะก็เดินมาหยิ่นขอร้องนะเว้ยทำเพื่อคณะหน่อยวะใช้คำนี้เลยแบบไปลองดูก็ได้แล้วพอลองปุ๊บรุ่นพี่ด้วยความที่สนิทกับรุ่นพี่ด้วยแบบรุ่นพี่ก็แบบมึงเอามาเดี๋ยวแบบกูสอนให้เอามึงผมก็แบบ
อืม
ไม่ได้อยากเป็นแล้วแบบว่าภาระ
อืมบางคนแบบไม่อยากซ้อมเนาะ
แล้วมันต้องมาซ้อมแล้วเราไม่เป็นแล้วเราก็กังวลไปหมดถ้าเกิดเราไม่เก่งอ่ะมันจะ work ได้ไหมก็ไปเรื่อยๆจนถึงเวลาซ้อมรวมไอ้ตัวเบสไม่ติดปุ๊บมันไปเป็นหน่วย stand แทนแล้วไอ้พวกคุม stand มันจะเป็นรุ่นพี่แบบพี่วากแล้วพอไปซ้อมรวมอ่ะผมก็ผิดเองแหละที่เราตีไม่เก่งแล้วแบบทำให้หลายๆฝ่ายมันติดขัดก็เป็นไปอย่างที่ผมคิดจริงๆแล้วไอ้นั่นอ่ะก็เริ่มโพสใส่โซเชียลแหละดนตรีมึงไม่คัดมาหรอวะแล้วผมเห็นแล้วผมแบบมัน flashback ไปแบบหยิ่นมึงทำเพื่อคณะได้ไหมแล้วผมแบบเฮ้ย มึงคนเดียวกันหรือเปล่าวะหรือว่าความทรงจำมึงหายไปแล้วแต่เราก็แบบว่ามันโตแล้วมันคงปล่อยผ่านได้โอเคที่คนอื่นพูดมันเป็นจริงต่อไปนี้กูแค่ไม่ยุ่งกันก็แค่นั้นเองแล้วมันก็ซ้อมรวมหลายๆรอบมันก็ยังคงจิกกัดผมอยู่ตลอดเวลาสะสมไปเรื่อยๆ
มันจะไม่เป็นประเด็นเลยถ้ามึงไม่ไปขอให้เขาไปคัด เป็นกูนะมึงต้องโดนกูสักหมัด
ต้อง
จนวันสุดท้ายอ่ะโอเคถ้าเกิดวันนี้มึงทำอีกกูไม่ยอมแน่ แล้วจริงๆอ่ะมันก็เป็นธรรมเนียมพอซ้อมรวมอ่ะรุ่นพี่เขาก็อยากจะแบบด่าเพื่อให้แบบรุ่นน้องมันกระฉับกระเฉงหรืออะไรเงี้ยมันก็โพสต์เหมือนเดิมเหนื่อยที่แบบดนตรีมึงแบบเหมือนไม่คัดมามึงแบบอย่างงู้นอย่างนี้เลยเห็นไหมว่าทำคนอื่นลำบากไปหมดพอเห็นปุ๊บแบบผมลุกขึ้นทันทีแล้วก็วิ่งไป
แล้วก็จะไปต่อยเขา
ปวดฉี่ปวดฉี่
เสียของ
ได้
เกือบเสียของ
เออ
ชง
กลับมา
ที่
เข้ม
นั่งต่อ
กลับมาจะไปต่อยเขา
กูตีกองไม่หยุดเลยกำลังมันมาแล้วไม่ใช่ ลุกเสร็จแบบพุ่งไปหามันเลยแต่ว่าในสติมันยังคิดอยู่อะ80 20ถ้าเกิดมึงแก้ตัวหรือขอโทษอะไรมายอมแต่80อะมีแน่เดินไปแล้วก็ชี้หน้าแล้วแบบว่ามึงมีอะไรมึงรู้ออกมาคุยกับกู อย่างนี้เลยแล้วแบบพอมันได้ยินอย่างนี้ปุ๊บอะถ้าเกิดคนทั่วไปที่มันไม่ได้นินทาคนอะมันก็จะงงว่าแบบว่าฮะอะไรหรอมันลุกขึ้นมาแล้วมันก็พูดว่าเหมือนลนอะคนอื่นเขาก็พูดแบบนี้หมดแหละแล้วแบบโอ้โหแบบมันมาแล้วพร้อมแล้วแบบปุ๊บเข้าไปปุ๊บคนอื่นอะมันก็เข้ามาล็อกแบบผมจำได้ผมโดนล็อกแขนอันนี้คนหนึ่งคนหนึ่งแล้วก็ล็อกคออีกคนหนึ่งแล้วก็แบบน่าจะสี่คนแบบเอาอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบรุ่นพี่อะไรแบบปีสามปีสี่แบบพี่ขอร้องเลยแบบว่าให้มันจบงานได้ไหมแบบจบด้วยดีๆแล้วมึงจะอะไรก็เรื่องของมึงผมก็เชียร์ให้รุ่นพี่แต่ว่าเขาก็สอนกูมาตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยมันก็มีความแบบเขาขอร้องกูกูก็โอเคแล้วก็เงียบแต่ผมไม่ได้รู้สึกดีนะพอมันเป็นอย่างนี้เรารู้สึกว่าเราเป็นปัญหาแล้วแบบคนแบบ300-400คนมารอเราคนเดียวอะไรเงี้ยหลังจากนั้นผมก็คิดว่ากูทำถูกแล้วเหรอวะมันก็น่าขายหน้าเหมือนกันนะ
แต่สุดท้ายก็คือกลายเป็นว่าเราก็คือต่างคนต่าง
อ่า เออตอนนี้คือ
แล้วพอเป็นอย่างเงี้ยผมก็เลิกยุ่งเหมือนกันแล้วพอไปปีสองอ่ะมันก็แบบคนละฝ่ายปุ๊บมันก็มาคุยกับผมปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแบบว่าเออยินอย่างงู้นอย่างงี้ผมก็มองหน้าแล้วก็แล้วก็เดินไม่คุยผมมีปัญหากับใครไปแล้วมันจูนกันยากอ่ะ
โอเคแล้วนี่ก็คือเรื่องราวในชีวิตมหาลัยที่ผ่านมาแต่ละคนผ่านมากี่ปีแล้ว
นี่ผมเพิ่งผ่านมา4 ปีเพิ่งจบ
พี่วอ
แปดอะ
กี่ปีแล้วคะ
ประมาณแปดกว่า
เท่ามึงอ่ะ
โอเคถึงแม้ว่าจะจบกันมาหลายปีแล้วนะคะแต่ว่าหน้าของทั้งสองคนก็ยังไงดูเป็นเฟรชชี่ได้อยู่เนาะแต่มันมีเคล็ดลับความอ่อนเยาว์ความสดใสเต่งตึงต่างๆนั่นก็คือ
อ่ะ
นี่เลยนะครับนั่นก็คือ ลาเนจ Water Bank Blue Hyaluronic Serum นะครับผมให้ความชุ่มชื้นให้ความหน้าเด็ก
ครับผม
ช่างกล้องก็ follow ตามเลยนะ
และยังมีนี่เลยครับ Water Bank Blue Hyaluronic Cream นะครับ
ชุด
ซึ่งมี 2 แบบเลยเหมาะสำหรับสภาพผิวแห้งไปจนถึงผิวมันนะ
อืม
ถ่ายเจาะถ่ายเจาะ product
ครับทุกคน ก็เลือกใช้ตามสภาพผิวที่เหมาะสมนะฮะ ก็จะหน้าเด็กแบบนี้เลย
ที่สุดของมันดีของมันปังนี่เชื่อว่าทุกคนรับรู้ได้อยู่แล้วนะคะถ้าใช้ดีก็ต้องบอกต่อ
ใช่ครับ บอกต่อ
หาซื้อได้นะที่เคาน์เตอร์แบรนด์ของลาเนจนะคะทั่วประเทศเลยนะคะหรือว่าช่องทางออนไลน์ Official ของลาเนจนะคะ
จอบอก
วันนี้ขอบคุณหยิ่นวอร์นะ
มากาลาเนตอะดีแต่ว่าสั้นอะ
ขอบคุณค่ะที่มาสนุกกันเนาะแล้วติดตามนะคะทุกอย่างเลยนะคะทั้งหยินหยางนะคะของพี่หยินนะคะแล้วก็วอร์คราฟของพี่วอนะคะรวมถึงผลงานฝากไว้ล่วงหน้าเลยกลรักรุ่นพี่ความน่าตื่นเต้นของภาคนี้
อืม
ความน่าตื่นเต้นก็ผมรู้สึกว่า
โอ้
พี่วอก็มีความ base นะ
เฮ้ย
จากเรื่องที่เขาเล่าครับมันก็มีความ
เฮ้ย
base
<laughs>
แบบใกล้เคียงใกล้เคียงก็ฝากไว้ครับมันต้องน่าสนใจแน่ๆ
10 EP ครับ
โอเคติดตามนะคะกลรักรุ่นพี่ The Series หรือไงกลรักรุ่นพี่
พี่วอดูเป็นคนแบบ เป็นคนดีใน เรื่องความรักมากเลยอะ
แต่ของเราเป็น
อืม
The Serial
จริง
The Serial โอเคก็ติดตามกลรักรุ่นพี่
ด้วยกินกับอาหารเช้าเลย
The Serial ได้นะครับ
หมายถึงยินไม่ดีเหรอ
แน่นอน
เจอดูตอนเช้า 7 โมงเลย
มาเต็มๆสนุกแน่นะคะไปแล้วนะคะลองดูแล้วก็แชร์แล้วก็กดไลค์แล้วก็ไปซื้อลาเนจนะคะเหมือนเดิม
ๆสมัยนั้นเราอาจจะแบบห้าวหาญในเรื่องความรัก อยากลองไง
ตามวัยอ่ะ
วนไปอย่างนี้นะคะ
ตามวัยเออ
ไปแล้วทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไร กดหยุดไง ก็จบไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปทำ react กลรัก แหละ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้แบบเผื่อของใหม่